สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปค่ะ การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ก็สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนาะ การดูดวงผ่านช่อง YouTube นะคะ ก็ ยังเป็นการดูดวงโดยรวมอยู่นะคะ ก็นำไปปรับใช้ นำไปเป็นอะไรที่มันดีก็เอาไปเป็นแบบกำลังใจละกันนะ อะไรที่ไม่ดีเราก็ดูเพื่อเป็นข้อควรระวังดีกว่าแบบนี้นะคะ จะ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูในช่องของไมค์นะคะ ก็ สำหรับชาวราศีมังกรแหละนะคะ รวมถึงลัคนามังกรด้วย มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ ถามว่า บางช่องดูนะคะ อยู่ในราศีกุม แต่ว่ามาดูของไมค์กลายเป็นราศีมังกรนะคะ ก็อยากจะบอกว่าของไมค์เป็นการดูดวง นับวันนะคะ ตาม วันที่นะคะของศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะไม่เหมือนศาสตร์ไทย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถ ถามว่าสามารถดูควบคู่กันได้ไหม ก็สามารถดูควบคู่กันได้ รวมถึงลัคนาแล้วก็ราศีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูประกอบกันได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะ ก็แต่ว่ายังไงก็อยากจะให้ยึดหลัก วันที่ตามที่ไม่บอกไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้อธิษฐานไพ่นะคะ ตามวันที่ที่ไม่บอกนะคะเนาะ แต่ว่าถ้าหากจะดูคู่กันนะคะ ทั้งศาสตร์ไทยแล้วก็ศาสตร์ตะวันตก หรือลัคนาหรือราศีนะคะ ก็ดูควบคู่กันได้เช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวนะคะ ในไพ่ทาโร่กันดีกว่าว่าในเดือนมกราคมนะคะ 2564 ปีใหม่นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในช่วงชีวิตของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภรวมถึงความรักบางส่วน ตามหน้าไพ่นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ไม่ ขออนุญาตนะคะ เริ่มต้นนะจากไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะChariot ใบนี้เข้ามาในส่วนของตำแหน่งที่1นะคะ ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณได้ไพ่ Chariot เป็นอัศวินม้าศึกนะคะ อัศวินนักรบนะคะ ที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานนะคะ หรือนะคะเป็นเขาเรียกว่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยไม่มองว่าจะเหนื่อยจะหนักสักหน่อยแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ไม่มองว่าน่า มีเป็นไปได้สูงที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ว่าตัวคุณต้องมีกำลังใจแล้วก็มีการวางแผนให้ดีนะคะ เพราะว่า อัศวินคนนี้ก่อนที่เขาจะออกรบเขาก็ต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมพร้อมเนาะแล้วก็วางแผนการรบให้ดี เหมือนกันค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ย่อมจะต้อง คิดไตร่ตรองให้ดี วางแผนให้ดีนะคะ มีแผน1แผน2แผนสำรองให้ดีนะคะ เพื่อที่จะ ลดนะคะความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางเนาะ ไม่มองว่าน่าจะเป็นการเดินทางไกลนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปทำภารกิจนะคะ ที่สำคัญบางอย่างนะ หรือนะคะจะเป็นการ เดินทางเพื่อที่จะทำงานด้วยนั่นเองนะคะ คนที่นะคะ เป็นทหารเป็นตำรวจนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้ยกย้ายเดินทางนะ แล้วก็ ถามว่าอยากจะไปไหมนะคะ ไพ่ใบสรุปอะค่ะ มันได้เป็นไพ่6 ดาบนะคะ ถามว่าอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไป แต่ก็จำเป็นที่จะต้องไปนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของการงาน หรือนะคะ มีการโยกย้ายนะ การโยกย้าย ถ้าไม่ได้โยกย้ายในการทำงานก็อาจจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะ แต่หมายมองว่ามันไพ่ก็จะตามหน้าไพ่ก็ดีอยู่นะคะ ตามหน้าไพ่ก็ดีอยู่เนาะ เพราะว่าไพ่ Major Arcana ที่ขึ้นมาเนี่ยมี 1 2 3 4 ใบเลยนะคะ 4 ใบนะคะHermit นะคะ Chariot Lover นะคะ แล้วก็ Hierophant นะคะ มีไพ่พระขึ้นมาถึง 2 ใบเลยทีเดียว ทั้งพระสังฆราชแล้วก็พระฤาษีนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตรงนี้เนาะ หายห่วงได้นะคะ ในเรื่องราวของความกังวลใจนะ มาเริ่มต้นนะคะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ อย่างที่บอกไพ่ Chariot ขึ้นมาในตำแหน่งของตัวตนของคุณ การงานคนที่นะคะ มีการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางอาจจะเป็นเซลล์นะคะคนขับรถนะคะหรือนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ช่วงเดือนมกราคมงานหนักพอสมควรนะคะแต่ถามว่าประสบผลสำเร็จไหมแน่นอนค่ะ ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะถึงจะหนักถึงจะเหนื่อยสักหน่อยนะอาจจะเป็นเหนื่อยจากการทำงานจากการเดินทางก็ได้นะแต่ไม่มองว่า ตัวคุณนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยากทำงานหรืองานตรงนี้สักเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นการบังคับให้ต้องเดินทางตัวคุณไม่อยากไปแต่ด้วยความรับผิดชอบของคุณนะคะด้วยจิตสำนึกความรับผิดชอบในหน้าที่การงานตัวคุณจะสามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคในการทำงานนี้ไปได้แล้วก็ได้รับผลสำเร็จนะคะ นะไพ่วิกตอรี่นะคะ6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ได้รับผลสำเร็จแน่นอนแต่ว่ามันจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะไพ่10ไม้เท้าหนักแน่เหนื่อยแน่นะคะแต่ประสบผลสำเร็จขอให้ตัวคุณอดทนอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะช้าหน่อยเนาะแต่ว่ารับรองว่าตัวคุณ สำเร็จแน่นอนนะคะในเรื่องราวของการงานนะ สำหรับนะคะคนที่นะสำหรับคนที่ หางานใหม่อยู่นะคะหรือว่ากำลังมองหางานใหม่นะคะ หรือคนที่ตกงานนะคะช่วงนี้นะว่างงานนะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ มีข่าวดีเข้ามาหรือเปล่านะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นงาน เขาเรียกว่างานที่จะต้องเดินทางเป็นเซลล์นะคะหรือนะคะ บางคนนะมีโอกาสดีนะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะมีโอกาสดีที่จะได้งานนะคะที่จากคนรู้จักเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าเจ้านายเก่านะคะหรือว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ เพื่อนเก่านะคะที่ ชักชวนนะคะคุณนะคะไปทำงานด้วยเสนองานให้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะก็ อยากจะให้ มีกำลังใจเยอะๆนะคะสำหรับคนที่มองหางานอยู่ว่างงานอยู่นะคะก็ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปบนบานศาลกล่าวแต่อย่างใดนะคะก็ขอพร ผู้ใหญ่พระในบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เราเคารพรักเนาะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะพระภูมิเจ้าที่นะคะแล้วก็ พระ พุทธรูปนะคะในโบสถ์ในบ้านนะคะได้นะคะตรงนี้อยากจะให้เป็นการขอพรมากกว่านะคะไม่อยากจะให้เป็นการบนบานศาลกล่าวเนาะ แต่นะคะแต่ว่าสำหรับนะคะคนที่ บนบานศาลกล่าวในปีที่แล้วนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะอยากจะให้แก้บนด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่พระสังฆราชขึ้นมาแบบนี้และไพ่ฤาษีขึ้นมาแบบนี้นะคะบอกแล้วนะคะถ้าหากว่าใครนี่ที่บนไว้จากที่ไหนเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ไปแก้บนนะคะก็ไพ่พระขึ้นมาเตือนแล้วนะคะก็อยากจะให้ไปแก้บนทำอะไรให้ถูกต้องตามสัญญาที่เราได้พูดไว้ได้ลั่นวาจาไว้นะคะเนาะชีวิตจะได้ไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ การงานไปแล้วค่ะการเงินนะคะการเงินของ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะถามว่าการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะหมายมองว่าการเงินจะหมดไปกับการเดินทางนะคะแล้วก็การลงทุนนะส่วนเงินที่รอคอยอยู่ถามว่าจะได้ไหมหมายมองว่าอาจจะล่าช้านะคะอาจจะล่าช้าเนาะเงินที่ อาจจะเป็นเงินจาก มีคนหยิบยืมนะถ้าหากว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรในอดีตที่ผ่านมาให้มีปล่อยเงินกู้หรือว่าให้คนหยิบยืมไปนะคะหมายมองว่าในเดือน มกราคมนี้ก็ยังยากอยู่นะยากอยู่ที่จะได้เงินคืนนะคะจะต้องทวงนะจะต้องถามต้องทวง มากๆถี่ๆเลยนะคะไม่งั้นก็จะไม่ได้คืนนั่นเองนะคะ สำหรับเงินโบนัสเงินตกเบิกตรงนี้นะคะไม่มองว่าก็ในช่วงเดือนมกราคมอาจจะยังไม่ได้นะคะก็ต้องไปดูเดือนต่อไปเนาะตรงนี้นะคะการเงินก็ชะลอตัวอยู่นะคะทำงานหนักนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะถามว่ามีไหมไม่มองว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะไม่มองว่าไม่มีนะหมายมองว่าการเงินที่จะได้มาจะได้จากการทำงานทุ่มเททำงานหนักเท่านั้นนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นอะไรแบบนี้นะคะหมายมองว่าไม่มีนะตรงนี้นะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะโชคลาภไปแล้วเนาะสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องราวของ การยกของหนักนะคะคอบ่าไหล่นะคะยกของหนักยกของผิดท่าปวดคอปวดไหล่ปวดหลังนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะรวมถึงนะคะ การอาหารการกินด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะขึ้นมาแบบนี้ระมัดระวังนะคะในเรื่องราวของอาหารการกินเนาะ เรื่องราวของช่องท้องนะคะ ปวดท้องนะคะท้องเสียท้องร่วงท้องผูกนะคะตรงนี้นะคะให้ระมัดระวังด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องราวของ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะหรือโรคจากกรรมพันธุ์นะคะที่เป็นในช่วงของช่วงท้องนะคะหรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์นะคะตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีประวัตินะคะคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ที่มีประวัติในการเป็น มะเร็งนะคะ หรือแม้แต่โรคน้ำเหลือง โรคเลือด โรคอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับ ภายในนะ ตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังนั่นเอง มันไม่ได้บอกให้แบบวิตกกังวลหรือว่าจะเป็นทุกๆคนนะ แต่ว่ามันอยากจะให้ ดูแลสุขภาพตัวสุขภาพกันนะคะ ตรงนี้สำหรับคนที่มีภาวะเสี่ยงนะคะเนาะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วสุขภาพไปแล้วโชคลาภไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวยังไงไมค์จะทำคลิปเจาะลึกความรักไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ยังไงก็ไปติดตามกันใน playlist ได้ แต่ตรงนี้ยังไงไมค์จะอ่านภาพรวมๆให้นะคะ คร่าวๆตรงนี้10ใบนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดนะคะ ที่โสดสนิทเลยไมค์มองว่า ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มีคนเข้ามานะคะ แต่ไมค์มองว่าตัวคุณน่าจะไม่ได้เลือกมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่พระฤาษี ไพ่พระสังฆราชนะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ของคนโสดนะคะ คนโสดไมค์มองว่ามีคนเข้ามาค่ะ มีทั้ง ชาวต่างชาตินะคะ จะได้พบเจอกันจากการเดินทาง รวมถึงอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆ แฟนเก่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าไม่มองว่าตัวคุณน่า จะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ที่จะคบหาดูใจหรือว่าตกลงอะไรกันนะคะ เพราะว่าไพ่พระขึ้นมาถึง2ใบ ไม่มองว่าตัวคุณก็ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ถามว่าได้เจอไหมได้เจอแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆว่าคนที่เข้ามานั้นนะคะ เป็นคนที่เขามีคู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่ามีไพ่ Lover ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ระมัดระวังคนมีเจ้าของด้วยสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ โสดแต่ว่ามีคนคุยและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยนะคะ รอความชัดเจนมานานนะคะ แต่ว่า ไม่มองว่ามันควรจะชัดเจนได้ตั้งแต่ในอดีตแล้วแหละ แต่มันไม่ชัดเจนเพราะอะไรนะคะ เขา อาจจะเป็นเขาอาจจะมีคนอื่นๆที่เป็นตัวเลือกอยู่แล้วนะคะ เยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็การที่เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเรานั้นนะคะ ไม่มองว่าเหนื่อยค่ะ แล้วก็ความชัดเจนยังหาไม่ได้นะคะ ไม่มองว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้คืบหน้านะคะ ยัง มีความไม่ชัดเจนต่อไปเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ตัวคุณจะถอดใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ายังไงก็ตามไพ่ใบสรุปก็จะได้ไพ่6ดาบอะนะคะเนาะ ในที่สุดถ้าหากว่าคุณไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วขอความชัดเจนไม่ได้นะคะ คบกันมาตั้งคุยกันมาตั้งนาน แต่ว่ายังไม่มีท่าทีว่าจะ คืบหน้าไปยังไงกับความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะ เหนื่อยแล้วก็ ขอเดินออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนาะก็สำหรับบางคู่นะคะสำหรับนะคะคนที่ รอคนรักเก่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับคืนมาไพ่6ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ชัดเจนนะคะแต่ ในเมื่อคนรักเก่ากลับคืนมาแล้วแต่นะคะต้องดูให้ดีนะว่าเขากลับมาเขามีใครคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่านะคะเขาแค่คิดถึงเราแค่ เขาเรียกว่าคิดถึงนึกถึงนะคะ เหงาหรือเปล่านะคะที่กลับมาคุยกับเรานะคะแต่ว่า มันจะเป็นการแค่ มาแล้วก็ไปแป๊บเดียวอะค่ะไม่ได้จริงจังอะไรนะคะตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะเจ็บแล้วจำเนาะสำหรับนะคะคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะไพ่พระขึ้นมานะคะความสัมพันธ์ไม่มองว่า มีความ รักความสัมพันธ์กันดีอยู่นะคะมีไพ่พระไพ่เลเวอร์ไพ่6ถ้วยนะคะยังถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ว่านะคะความรักนะคะไม่มองว่า ช่วงต้นเดือนกลางเดือนมกรานะคะ มีความหวานยังมีความหวานยังมีความเอาใจใส่นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญร่วมกันด้วยแต่ว่านะคะในช่วงปลายเดือนมกรานะคะก็น่าจะมีงานเข้ามานะคะอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่ต่างคนต่างจะต้องโฟกัสในเรื่องราวของการงานนะคะในช่วงปลายเดือนมกราเนาะอาจจะมีการเขาเรียกว่าต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานนะคะในธุรกิจการงานของตัวเองนะตรงนี้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ โคลงเคลงนะคะยังไม่ได้แบบแย่อะไรนะคะแต่ว่าหมายมองว่าถามว่าบางคู่ที่มีปัญหานะคะยังไปกันได้อยู่ตัวคุณยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้อยู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะก็มีไพ่พระขึ้นมาขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะยังไงก็ตามเนาะความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเขาเรียกว่า ลิ้นกับฟันนะคะคนเรารักกันแต่งงานกัน เป็นสามีภรรยามันก็เหมือนลิ้นกับฟันมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ตัวคุณก็ยังอยากจะไปต่ออยู่นะคะแล้วก็คนรักก็ยังอยากจะไปต่ออยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะไม่มีโปรโมชั่นด้วยนะหรืออาจจะดู รายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ